เอาครับ ทีนี้เราจะมาชิมกันเลยว่าผัดซีอิ๊วครับผม สูตรครัวลุงชัยครับผมว่ามันจะอร่อยเด็ดสักขนาดไหนครับผมครับ นี่ผักโนครับผม ใส่ผักขึ้นฉ่าย อ๋อ ผักอะไร กุ้ยช่าย โน ครับผมครับ เราจะมาชิมกัน ตักคำเติบๆ นี่ครับผมครับพี่น้อง อูมามิมากเลยครับผมอ่ะ สุดยอดเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครัวลุงชัยครับผมครับ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วครับผม อีกหนึ่งวันครับผมครับ วันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆ ครับผม นึกอยากกินเมนูแบบผัดๆ ครับผมครับ มากินแบบผัดซีอิ๊วครับผม วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าครับผม ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็ไปตลาดครับผมครับ ก็เลยไปซื้อเส้นใหญ่นี่ครับผม มาผัดซีอิ๊วครับผมครับ วันนี้จะทำเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับผมครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงประกอบก็มีลูกชิ้นครับผม แล้วก็ใส่ผักถั่วงอก แล้วก็ใส่ผัก เขาเรียกผักอะไรนะครับนี่ ผัก
กุยช่าย
ผักกุยช่ายครับผม ผมนึกไม่ออก แล้วก็ใส่เนื้อไก่ครับผมครับ วันนี้เมนูนี้อิสลามก็ทานได้ครับผมครับ คนไทยก็ทานดีครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกันเลยครับผมครับ แต่ที่อีกอย่างขาดไม่ได้ก็คือไข่ครับผม ผมจะใช้ไข่ไก่ด้วยครับผม ในการผัดซีอิ๊วครั้งนี้ครับผมครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับผมครับ ผัดซีอิ๊วกันเลย เอาครับ ทีนี้เราเอาตาตั้งไฟเลย ใส่น้ำมัน เดี๋ยวรอให้ร้อน เดี๋ยวเราก็มาผัดไก่ก่อนครับผมครับ ใส่น้ำมันให้ร้อนก่อน ปิดก่อน ปิดก่อน เอาครับ ทีนี้พอน้ำมันร้อนแล้ว เราผัดไก่ก่อนครับผมครับ เอาครับ เดี๋ยวเราผัดไก่ให้สุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่ลูกชิ้นผัดอีกทีกัน เอาครับ ทีนี้พอเราผัดไก่สุกแล้ว เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดต่อครับผมครับ ผัดลูกชิ้นปลากับไก่นี่สุกครับผม เดี๋ยวเราก็มาใส่ไข่ครับ เอาครับ ทีนี้พอเราผัดไก่กับลูกชิ้นสุกแล้ว เราก็ใส่ไข่ครับผมครับ ใส่ไข่หมดเลย มันแห้งประมาณนี้ เอาครับ ทีนี้เราผัดไข่ผัดไก่ลูกชิ้นอะไรสุกแล้ว เราก็ใส่เส้นใหญ่เลยครับผมครับ ใส่เส้นใหญ่ลงไปผัดเลย ใส่ซีอิ๊วดำครับผม หอมครับ ตอนนี้หอมซีอิ๊วดำมากเลย เริ่มเป็นสีสันครับเพื่อนนะ ปิดก่อนนะ ปิดก่อน เอาครับ ทีนี้เราก็มาปรุงเลยครับผมครับ ใส่น้ำมันหอยก่อนครับผมครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับผม 2 ช้อน ตามด้วยน้ำปลาครับผมครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะพี่ โอเคครับผม หอมซีอิ๊วขาวตัวนี้ครับผม หอมเลยอะ ปิดก่อนนะ ตอนสุดท้ายครับผม ใส่ถั่วงอกเลย ใส่ถั่วงอกลงไปผัดเลยครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมครับ สำหรับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับผมครับ
เอาครับ ทีนี้เราจะมาชิมกันเลยว่าผัดซีอิ๊วครับผม สูตรครัวลุงชัยครับผม ว่ามันจะหรอยเด็ดสักขนาดไหนครับผมครับ มีผักโหนกครับผม ใส่ผักขึ้นฉ่าย อ๋อ ผักอะไร กุยช่าย เออ โหนก ครับผมครับ เราจะมาชิมกัน ตักคำเติบๆ นี่ครับผมครับพี่น้อง อูมามิมากเลยครับผม แบบสุดยอดเลย อร่อย
ครับ ทำดีครับ หรอยแรงออก สะใจเลย เอาครับผม ขอบคุณมากครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวลุงชัยครับผม ใน Facebook และก็ YouTube ด้วย ขอบคุณครับ